มา ชั่งน้ำหนักก่อน ย่านจ่อยลง บัตรเท่าใด
สี่โอ้ยนางหน่อยก็กูอีก
มาชั่งน้ำหนักก่อน
แม่นไปลงสัวไปบ่อยู่
เอาไผก่อน
หยัง
ชั่งน้ำหนัก มาได้ต้องสั่งได้
นั่งเฮ็ดหยัง
ผิดกฎ ต้องสั่ง
คนละบาทนะผู้นี้เด้อ
มา แม่พิมพ์
คนละบาทเด้อ
แม่พิมพ์เท่าใด ขึ้นไปเร็วๆ
มานวดวะเนี่ย
อย่าบังเด้อ ห้าสิบ
ห้าสิบนะ
ข่อยนี่บ่ต่ำกว่าหกสิบ
เอาเบิ้ง
ขึ้นไหม เอาละดิ ไม่ได้ข่อยจังได๋ ไม่เอา
คุณเลยจะขึ้น เอาเดี๋ยวจะขึ้น ห้าสิบหก
รถออกนะมัน
โมเมนต์พวกเจ้าเป็นอีหยังกันแม่
จ้ะ
มานั่งกะซิ่งกันฮะ
มันเป็นทรงลงเสียงเลง
เอาหยังอีก
เออเป็นเนาะเป็นบ้าน
ตอนนี้เขาอยู่ที่อ่าลาดพร้าววังหิน
บ่บ่ปวดง่ายเขาว่าเขาเขาเหี่ยวแบบ
เจ็ดสิบเจ็ด แต่เขาบ่ได้ขึ้นข้างบนไหม
อู้เขาไปถอดไปตื่น
เอ้ยข้างบนมีแอร์ เนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เด้
เออนะลืมแล้วเหรอ
อะไร
เติมตังค์
เติมเงิน อ๋อเหรอโอ้ตายแล้ว
เติมเงิน
ว่าแล้ว
เติมเงิน
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง เซลฟี่ก่อน
ดูหน้าดิ หน้าหญิงพิมพ์ทำไมหน้าเจ้าคือเหลืองแท้ บอก
ข้อยคนขาวเนาะหน้าข้อยใส
<laughs> พ่อน่ะ หน้าใส
เว้ย
พ่อน่ะ
ไฟนี่มันถือไฟ
เอาเอาทางนู้นหนูเอาเอามึงดู
อ่า
นั่นเอาจับมึงดู อุ้ยกันยังคือเก่าแม่ ก็จะมาหาว่าโทรศัพท์ฉันนะโทรศัพท์ฉันดีสิตาย
ให้ฉันเอานี่ อีคูณมึงไปยืนอะไรตรงนั้นในของฉันเนี่ยมันก็แดงเนี่ย แล้วฉันหนาใส
โอ้หัวฉันมาถือขึ้นค่ะแข
รอใคร
ไม่ไม่ไม่
มีหยัง
นี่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 ฉันทำตรงนี้
พูด จะให้เบิ่ง
ฉันฉันฉันเปิดเออฉันเปิด
เงียบ
Google Map
เงียบ
ฉันก็เลยขยายดูป้าย
เงียบเหงา
โอ๊ยกูมาฟังหุ่นไรเดี๋ยวไปฟังหุ่น
ไปอยู่คนละฝาก คนละฝากทาง สอนหลอน โบกคนหนึ่งเด้อ <laughs> เพิ่นว่าเอาหลายโพดแม่ยืนกันเป็นปุ่มอยู่ ยืนหลายโพดเพิ่นเลยบ่เอา อ่านั่นแหละ ไปรัชดาซอยสิบ ถึงรัชดาซอยสิบก่อนคุณ เออ มาฉันนั่งข้างหน้าก็ได้